ยินดีต้อนรับสู่ช่อง UK Auto Garage Review แหล่งข้อมูลที่คุณไว้วางใจได้ในการวิเคราะห์เทคโนโลยีทางทหาร ระบบป้องกันประเทศและเครื่องจักรสงครามล้ำสมัยจากทั่วโลก ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในโดรนรบไร้คนขับที่โดดเด่นที่สุดของไทยในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ DTI U หนึ่ง M Sky Scout X ซึ่งได้รับการพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI โครงการนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการสร้างขีดความสามารถด้านการรบทางอากาศด้วยตนเอง พร้อมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อการลาดตระเวนและโจมตีอย่างแม่นยำ DTI U หนึ่ง M Sky Scout-X เป็นอากาศยานไร้คนขับเพื่อการรบยุคใหม่ ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจลาดตระเวนและโจมตี จุดเด่นของโดรนรุ่นนี้คือดีไซน์ที่ทันสมัย มีโครงสร้างแบบปีกบน High Wing และหางรูปตัว V กลับหัว Inverted V-tail เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์และการควบคุม โดรนขับเคลื่อนด้วยใบพัดแบบดันท้าย ซึ่งช่วยให้การบินมีเสถียรภาพลดการตรวจจับด้วยเรดาร์และลดเสียงรบกวน ในด้านสมรรถนะ Sky Scout X สามารถบินได้ที่ระดับความสูงสูงสุดประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุต และมีระยะเวลาปฏิบัติการต่อเนื่องมากกว่า สิบ ชั่วโมงขึ้นอยู่กับภารกิจและน้ำหนักบรรทุก ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจลาดตระเวนระยะไกลในพื้นที่ชายแดนหรือเขตความขัดแย้ง โดรนรุ่นนี้รองรับการติดตั้งอุปกรณ์หลากหลาย เช่นกล้องตรวจการแบบ อี โอ ไอ อาร์ และอาวุธนำวิถีพื้นสู่พื้น โดยมีจุดแขวนอาวุธใต้ปีกทั้งสองข้าง สามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น หนึ่งในความโดดเด่นของ ยู หนึ่ง เอ็ม คือระบบควบคุมการบินอัตโนมัติและการส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ โดรนติดตั้งระบบนำทางที่มี จี พี เอส การหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางและการบินตามจุดกำหนด Waypoint ผู้ควบคุมภาคพื้นดินสามารถติดตามและปรับเปลี่ยนภารกิจผ่านสถานีควบคุมที่มีหน้าจอหลายจอและอินเทอร์เฟซสำหรับควบคุมเป้าหมาย ความสามารถนี้ช่วยให้ผู้บัญชาการสามารถตัดสินใจในสถานการณ์จริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการส่งนักบินขึ้นบินโดยตรง ในด้านอาวุธ Sky Scout X สามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีขนาดเบาเพื่อการโจมตีเป้าหมายเฉพาะ เช่นยานเกราะขนาดเบาหรือสถานีเรดาร์ได้อย่างแม่นยำโดรนได้ผ่านการทดสอบภาคสนามกับอาวุธจำลอง และแสดงผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมในการจำลองสถานการณ์การรบจริง นอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลที่ปลอดภัย การสื่อสารแบบเข้ารหัสและเทคโนโลยีต้านการรบกวนเพื่อให้มั่นใจถึงความปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ Sky Scout X ยังเป็นตัวอย่างขององค์การออกแบบที่เป็นกรรมสิทธิ์ของไทย ซึ่งช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ และส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศอย่างยั่งยืน โครงการนี้ยังสร้างงานเสริมการวิจัยและพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้ทางเทคนิคให้กับบุคลากรไทย ไม่ว่าจะใช้เพื่อการสอดแนมการลาดตระเวนหรือการสนับสนุนการรบ Sky Scout X ในปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมขององค์การที่ประเทศขนาดกลางสามารถลงทุนในระบบไร้คนขับอัจฉริยะ ที่คล่องตัวและทันสมัยเพื่อปกป้องอธิปไตยและเพิ่มความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจอย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณที่รับชมการรีวิว DTI U-1M Sky Scout X หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง UK Auto Garage Review เพื่อรับชมการวิเคราะห์เทคโนโลยีการป้องกันประเทศ รีวิวอากาศยานและข่าวสารด้านการทหารจากทั่วโลก